ครับก็ต่อไปก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะฮะเป็นเรื่องของ สิทธิประโยชน์สำหรับการลงทุนนะฮะในระบบ e-Tax e-Withholding Tax นะครับ ซึ่งในในส่วนนี้มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชกฤษฎีกานะครับฉบับที่เจ็ดหกหก แล้วก็ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรนะฮะเกี่ยวกับภาษีเงินได้นะฮะฉบับที่สี่สามห้านะครับ โดยที่มันเคยมีประกาศมีพระราชกฤษฎีกาฉบับเก่าก็คือฉบับที่เจ็ดหนึ่งแปด นะฮะกับประกาศอธิบดีฉบับที่สี่ศูนย์หกแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่สี่หนึ่งศูนย์นะฮะที่พูดถึงการลงทุนในระบบ e-Tax e-Withhold แต่เนื่องจากเป็น ระยะเวลาในตัวพระราชกฤษฎีกาฉบับ เดิมเนี่ยมันสิ้นอายุไปแล้วก็คือมันมีผลตั้งแต่สำหรับรายจ่ายที่ได้จ่ายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสามถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้านะครับซึ่งสิ้นผลไปแล้วก็เลยมีตัวพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่เจ็ดหก นะฮะซึ่งเหมือนกับเป็นการขยายหรือต่ออายุไอตัวกฎหมายฉบับเก่านะครับทีนี้เราลองมาดูตัวพระราชกฤษฎีกาฉบับที่เจ็ดหกหกนะฮะว่ามันพูดถึงอะไรนะครับ ไอตัวพระราชกฤษฎีกาฉบับที่เจ็ดหกหกก็เป็นเรื่องของการยกเว้นรายจ่ายสำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือพูดง่ายๆว่าสามารถให้ลงรายจ่ายได้สองเท่านั่นเองนะครับ ซึ่งซึ่งตัวพรดฉบับนี้ก็จะพูดถึงเอ่ออยู่สองเรื่องก็คืออันที่หนึ่งเป็นเรื่องการลงทุนนะฮะในระบบ e-Tax กับ e-Withhold อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือ เป็นเรื่องของการลงการจ่ายค่าบริการในส่วนของ e-Tax e-Withhold นะฮะซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยถ้าเป็นการลงทุนในระบบของ e-Tax หรือ e-Withholding Tax เนี่ยฮะจะต้องมีวัตถุประสงค์นะฮะเพื่อใช้ในการจัดทำส่งมอบรับหรือเก็บรักษานะฮะใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของการจ่ายค่าบริการ e-Tax e-Withhold ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นเรื่องของ ใช้ในการนำส่งเงินภาษี สำหรับทั้งสองทั้งสองกรณีก็เป็นเรื่องของรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ ในส่วนของการลงทุนในระบบ e-Tax เนี่ยตามตัวพระราชกฤษฎีกาเนี่ยให้กับให้กับผู้ที่ได้มีสิทธิ์ก็คือว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ได้จ่ายสำหรับการลงทุน ในระบบการจัดทำข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบการรับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งระบบในการจัดทำข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็คือไอ้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่านี้ก็คือใบกำกับภาษีหรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละฮะ ที่เราแบ่งออกเป็นสองขาเพราะว่าเนื่องจากผู้ประกอบการบางรายเนี่ยเขาเขามีความสามารถในการจัดทำก็คือครบลูปจัดทำส่งมอบอะไรทั้งหลายนะฮะก็คือ ในส่วนของระบบในการจัดทำข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์อันแรกแต่ถ้าหากว่ามันมันมีผู้ประกอบการบางรายเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมเขาอาจจะมีแค่ระบบในการรับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือรับใบกำกับภาษีอย่างเดียวเนี่ยถ้าหากว่าเขาลงทุนเฉพาะในส่วนของระบบการรับข้อมูลอิเล็ก เขาก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์นี้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ ยังยังรวมถึงการลงทุนในเรื่องของการจัดซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะอุปกรณ์เก็บใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวกเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ย ที่จะใช้สิทธินี้ได้จะต้องเขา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 ไม่รวมถึงตัว Service Provider สองประเภทก็คือ Service Provider ประเภทจัดทำนะฮะข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์กับ ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่ง เดิมเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูไอ้ตัวประกาศอธิบดีฉบับที่สิบห้าเนี่ยมันจะมี Service Provider ประเภทเดียวก็คือประเภทนำส่งข้อมูลนะฮะแต่ตอนนี้เรามีกฎกระทรวงสามแปดสี่เกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งก็เปิดโอกาสให้มี Service Provider ประเภทจัดทำด้วยนะฮะแต่อย่างไรก็ดี Service Provider ทั้งสองประเภทเนี่ยก็จะ ไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์นี้ได้รวมถึงบุคคลที่สามก็คือผู้พัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่บุคคลสามประเภทเนี่ยเขาไม่ให้สิทธิประโยชน์ก็เนื่องจากว่าเขา เขา นอกจากถ้าถ้าเราจะให้สิทธิประโยชน์เขาเนี่ยเขาจะได้สองต่อก็คือในเรื่องของการลงทุนในระบบเขาจะได้สิทธิประโยชน์กับในเรื่องของค่าบริการหรือที่เขาขายโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดังนั้นเนี่ย เราจึงไม่ให้สิทธิประโยชน์ในส่วนนี้เพราะเขามีสิทธิ์ได้รับค่าบริการหรือค่าในการซื้อขายโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ อันต่อไปเป็นเรื่องของการลงทุนในระบบ e-Withhold ในระบบ e-Withhold เนี่ยกฎหมายตัวพรบฉบับเนี่ยก็ให้บุคคลอยู่สามประเภทก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลรวมถึงผู้ให้บริการนำส่งเงินภาษี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือธนาคารนะฮะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี non bank เรามีแต่เฉพาะธนาคารซึ่งเป็นผู้ให้บริการตรงนี้อยู่บุคคลสามประเภทเนี่ยถ้าหากว่ามีการลงทุนในระบบ e-Withhold ก็คือระบบการนำส่งเงินภาษี นะฮะรวมถึงการจัดซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะอุปกรณ์เก็บใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะลงรายจ่ายได้สองเท่าก็คือได้สิทธิประโยชน์ตามพรดฉบับนี้นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของ ทรัพย์สินที่ลงทุนในระบบเนี่ยมันเหมือนกับมีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอันนี้ก็จะอยู่ในมาตราหกของตัวพรดฉบับที่เจ็ดหกคือว่าทรัพย์สินนั้นจะต้องอะไรฮะไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะฮะนำมาหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมได้และก็ต้องได้มาพร้อมใช้งานภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดนะฮะต้องเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็นำมาใช้งานไม่น้อยกว่าสามรอบบัญชีติดต่อกัน รวมทั้งต้องไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีตามพรบฉบับอื่นๆนะฮะไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนแล้วก็ต้องไม่เป็นทรัพย์สินที่ใช้ในกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามกฎหมาย บี โอ ไอ นะฮะกฎหมายเพิ่มขีดความสามารถ ในการแข่งขันของประเทศรวมถึงกฎหมาย อี อี ซี ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนอันนี้ก็เป็นตัวคุณสมบัติของทรัพย์สินที่จะใช้ในการลงทุนนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของการค่าบริการนะฮะค่าบริการที่จ่ายค่าบริการให้กับผู้ประกอบการ e-Tax e-Withhold ซึ่งเอ่อ ผู้ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในตรงนี้ก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้จ่ายค่าบริการให้กับใครให้กับ Service Provider ทั้งสองประเภทก็คือ Service Provider ประเภทจัดทำนะข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ Service Provider ประเภทนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงค่าบริการที่เราได้จ่าย ให้กับผู้ให้บริการนำส่งเงินภาษีก็คือธนาคารนะฮะรวมถึงค่าบริการในส่วนของใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์นะฮะค่าบริการใช้พื้นที่ข้อมูลเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ Cloud นะฮะอันนี้ก็จะ สามารถเอาค่าบริการเหล่านี้มาลงรายจ่ายได้สองเท่าตามพรดฉบับนี้นะครับ ทีนี้ในตัวพรด เจ็ดหกหกเนี่ยก็โดยเฉพาะมาตราสี่มาตราห้าแล้วก็มาตราเจ็ดก็ให้อำนาจอธิบดีนะฮะในการออกหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขซึ่งอธิบดีก็ได้ออกหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขนะฮะเป็นตัวประกาศอธิบดีฉบับที่สี่สามห้านะฮะพูดถึงการลงทุนในระบบ e-Tax e-Withhold รวมถึงการลงในในส่วนของรายจ่ายที่เป็นจ่ายเป็นค่าบริการ e-Tax e-Withhold เนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้ก็คือ แน่นอนว่าจะต้องเป็นรายจ่ายที่ได้จ่ายไปนะฮะในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ แล้วก็ ประกาศฉบับนี้ก็ให้ยกเว้นภาษีเงินได้ร้อยให้ได้ร้อยละร้อยก็คือ ก็คือให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้หนึ่งเท่าให้ให้สองเท่าเท่าแรกก็เป็นเรื่องของการหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมนะฮะโดยให้ใช้สิทธิ์ตามที่จ่ายจริงในรอบบัญชีที่เริ่มต้นหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมนั่นหมายว่าสมมุติว่า บริษัทหรือผู้ประกอบการเนี่ยเขาซื้อนะฮะพวกคอมพิวเตอร์มาก็ใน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 ส่วนแรกเนี่ยก็หักค่าสึกหรอค่าเสื่อมตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่หนึ่งสี่ห้าตามปกติซึ่งกฎหมายบอกว่าให้หักสามรอบบัญชีรอบแรกให้หักร้อยละสี่สิบเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยในข้อยกข้อที่ว่าให้ยกเว้นภาษี เงินได้นิติบุคคลร้อยละหนึ่งร้อยเนี่ยเท่าแรกเท่าแรกเนี่ยก็หักค่าสึกหรอค่าเสื่อมตามพรดหนึ่งสี่ห้าเช่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเท่าที่สองเขาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นหมายความว่าในรอบบัญชีแรกที่เริ่มต้นหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมน่ะเขาสามารถหักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนรอบที่รอบบัญชีที่สองที่สามเนี่ยก็หักได้สามสิบหรือสามสิบตามไอตัวพรดฉบับที่หนึ่งสี่ห้าตามปกติแต่เท่าที่สองอ่ะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในรอบบัญชีแรกนะครับ นอกจากนี้ในตัวประกาศเนี่ยยังกำหนดให้ ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องจัดทำรายงานนะฮะข้อมูลการติดตั้งและการยกเลิกการติดตั้งทรัพย์สินพร้อมที่จะให้เจ้าพนักงานประเมินเนี่ยทำการตรวจสอบได้นะฮะแล้วก็ต้องมีหลักฐานในการพิสูจน์รายจ่ายในส่วนของที่เป็นจ่ายค่าบริการทั้งหลายนะฮะพร้อมที่จะให้เจ้าพนักงานประเมินทำงานตรวจสอบได้รวมถึงที่สำคัญคือจะต้องแจ้งรายละเอียดการลงทุนและการจ่ายเงินซึ่งรายละเอียดการลงทุนและการจ่ายเงินเนี่ยมันจะเป็นตารางที่อยู่ท้ายตัวประกาศฉบับที่สี่สามห้านะฮะโดยจะต้องแจ้งก่อนยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะครับเกี่ยวก่อนยื่นแบบแสดงรายการภาษีแต่รอบสุดท้ายก็คือรอบบัญชีปีสองห้าหกแปดเนี่ยจะต้องยื่นแจ้งรายละเอียดการลงทุนเนี่ยไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองห้าหกเก้านะฮะและสุดท้ายที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าเขาไม่ปฏิบัติตาม ไอตัวพรดเจ็ดหกหกโดยเฉพาะมาตราสี่มาตราห้ามาตราหกและมาตราเจ็ดเนี่ย ซึ่งซึ่ง ถ้าหากว่าเราดูในตัวพรดฉบับที่สี่ ห้ากับเจ็ด ซึ่งเขาผมบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าเขาให้อำนาจอธิบดีในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขซึ่งอธิบดีก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขตามประกาศฉบับที่สี่สามห้าฉบับนี้ดังนั้นการไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่ ห้า หกหรือมาตราเจ็ด นะรวมถึงมาตราหกซึ่งเป็นเรื่องคุณสมบัติมาตราสี่มาตราห้ามาตราเจ็ดเช่น ไปลงทุนแต่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการจัดทำส่งมอบรับหรือเก็บรักษาใบกำกับภาษีหรือวัตถุประสงค์ในการนำส่งเงินภาษีนะฮะ รวมถึงการไม่ปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้ก็คือสี่สามห้าเช่นไม่จัดทำรายงานข้อมูลการติดตั้งให้เจ้าพนักงานประเมินตรวจสอบหรือไม่มีหลักฐานในการพิสูจน์รายจ่ายในค่าบริการนะฮะรวมถึงหากว่าไม่ได้ไม่ได้แจ้งรายละเอียดการลงทุนและการจ่ายเงิน หรือแจ้งรายละเอียดการลงทุนและการจ่ายเงินเนี่ยแต่ไปแจ้งไม่ได้แจ้งก่อนยื่นแบบแสดงรายการตามที่ประกาศฉบับนี้กำหนดผลคืออะไรฮะผลคือก็คือเป็นการไม่ปฏิบัติตาม ตัวพรดฉบับที่เจ็ดหกหกนั่นเองซึ่งจะต้องนำเงินได้นะฮะที่ได้ใช้สิทธิ์ยกเว้นไปแล้วกลับมาบวกกับเป็นรายได้ในรอบบัญชีที่ได้ใช้สิทธิ์นั้นนะฮะอันนี้คือผลของมันดังนั้นเนี่ยการไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่ ห้า หก หรือเจ็ดก็ต้องบวกกับตัวการไม่ปฏิบัติตามมาตราเอ่อการไม่ปฏิบัติตามประกาศฉบับที่สี่สามห้าด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเอากฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ย จะต้องปฏิบัติตามพูดง่ายๆว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายทั้งสองฉบับรวมกันการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นตัวพรดหรือการไม่ปฏิบัติตามประกาศที่กำหนดหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ย มีผลทำให้ต้อง นำนำ นำเงินที่ได้ยกเว้นไปแล้วเนี่ยนำมาบวกกลับเป็นรายได้ในรอบบัญชีที่ได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวพรดฉบับที่เจ็ดหกหกแล้วก็ประกาศอธิบดีฉบับที่สี่สามห้าครับผม